ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ตามชื่อคลิปเลย สร้างบ้านนะ สร้างบ้าน นั้นผมจะให้ดูโมเดลบ้านก่อน นี่นะครับ โมเดลบ้าน เป็นด้านแบบ ก็อะไรอะไรอะ อีคุกี้ <laughs> ไม่ใช่ดิ ก็เรียกบ้านอะไรวะ <laughs> ก็มันดูน่ารักอะ ข้างในยังไม่ตกแต่งนะครับ อันนี้ผมจะมาสอนสร้างนะครับ โมเดิร์นเออเป็นบ้านโมเดิร์นนะครับเออส่วนเอ้ยลืมติดกระจก นี่ติดกระจกลงไป นี่นะครับชั้นบนมันเป็นเหมือนสำนักสำนักงานแต่จริงๆมันเป็นบ้านนะ เอ่อเอาชีวิตรอดสามารถทำได้นะครับ โอเคทุกคน สามารถทำเป็นสำนักงานได้เลยนะเนี่ยดูดิ อ้าวมันไกลขนาดนี้มึงจะตีได้ยังไงวะเนี่ยโอเคทุกคน นี่แหละครับเราจะสอนสร้างโอเคเราจะมาก่อนแรกนะครับ เราจะมาสอนสร้างนี่แบบนี้เลยนะ อ่ะสมมติว่าเราวางแผนบ้านไว้แล้วนะ จริงๆเอาชีวิตรอดก็ทำได้นะ เออเอาชีวิตรอด save หายต้องเริ่ม save ใหม่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเอาห้าอันนั้นสี่อันนี้ขึ้นมาสี่อันนี้ห้า แล้วก็อันนี้ก็ขึ้นมาเอามาสี่อันหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ นี่อีกแบบหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า แบบนี้เนาะ แล้วก็ ให้คนเลื่อนมา ให้คน มาเจ็ดบล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นี่เจ็ดบล็อกนะครับ แล้วก็ขึ้นมาสี่เหมือนอันแรกเลย ขึ้นมาสี่นะครับ ก็เลี้ยวมาห้า แล้วก็ขึ้นมาสี่ แล้วก็ลงมาห้า โอเคทุกคนแล้วเรา เราให้ทุกคนทำแบบนี้นะครับ นี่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 เลยนะครับทุกคนแล้วก็ทำแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดปิดปิด ปิดปิดโอเคตรงนี้นะครับ ใช่ปะวะดีเลยนะ อ่ะตรงนี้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  โอเคทุกคนตรงนี้นะครับ ทำไมผมต้องพูดเสียงดังเพราะห้องผมมันไม่ได้เก็บเสียงนะครับ แล้วก็มาปิดมาสร้างโครงให้หมดแล้วครับโอเค มาสร้างโครงให้หมดเลยนะ อืมอะไรวะ นี่ครับทุกคนนี่นี่นี่เนี่ยสร้างโครงปิดให้หมดเลยนะครับ นี่คือได้แล้วแล้วชั้นบนนะครับท่านผู้ชมชั้นบนให้มันทำเป็น แบบนี้เลยอันนี้เราจะทำหลังคาลงจากข้างบนไปข้างล่างนะครับ จริงๆผมทำข้างล่างมาด้านบนคนประเทศอื่นเลยนะ อันนี้ประเทศไทยครับเป็นคนง่ายๆไม่อะไรมาก อันนี้แล้วแต่บล็อกที่คนจะวางนะครับ วางเป็นบล็อกนี้นะ มันจะทำให้แบบมันดูโอเคกว่า มันจะทำให้ดูโอเคกว่าไม่อันนี้คือไม่ได้ตัดสินใจทำเองนะครับ มีคนนึงขอนะ น้องใครล่ะนะครับเขาขอมา สร้างบ้านให้ดูสร้างบ้านเอ่อ โมเดิร์นให้ให้หน่อย โมเดิร์นหน่อยครับมาจัดให้พิมพ์ไปในแชทแล้วนะพิมพ์ไปแล้วนะครับว่าครับ เขาจัดให้ตามครับนั่นแหละ โอเคทุกคนเราจะทำจากด้านข้างไปด้านบนนะครับ มันจะมืดอีกแล้วเหรอโอ้โห นี่ครับถ้าเราโปรก็จะมีข้อดีไหมแหละ โอเคเช้าละ โอเคทุกคนแล้วก็วางมันอย่างนี้ครับมานี้แบบนี้ แล้วก็มาเลยมาสิบเลยมาสามบล็อกโอเคนี่ไงเลยขึ้นมาสามบล็อกหนึ่งสองสามนี่อันนี้ต่อจากชั้นล่างจากตรงนั้นอะมารืดลงมาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับ โอเคครับทุกคนแล้วก็ต่อทำเป็นสองบล็อกนะครับ โอเคทุกคนแล้วก็ก็มาทำแบบนี้นะครับ โอเคทุกคนได้ละนี่เห็นไหม ง่ายไหมทุกคนส่วนข้างหน้าเนี่ย ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ทำเป็นประตูนะครับทางทางที่วางประตูนะครับ วางประตูเลยก็ได้วิธีวางนี่มันจะออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับวิธีวางก็วางนี้หันหลังมาแล้วก็วางปุ๊บเข้ามานี้มันจะตรงกับช่องนะครับแล้วก็วางกระจก ใครจะวางเป็นบล็อกแบบพวกมันเป็นสแลบก็ได้นะครับให้มันวางเป็นขั้นๆขั้นๆไปมันจะดูเหมือนเป็นบ้านโมเดิร์นมากกว่าเดิมนะมันจะง่ายกว่า แล้วก็อันนี้เป็นกำแพงหิน มันจะทำเป็นกำแพงหินนะครับ โอเค วางไปเรื่อยๆนะครับ กว่า กว่ามันจะเต็มกำแพงนะครับจริงๆวางมาข้างนอกก็ได้แต่ข้างในถ้าวางข้างในมันจะดูอินโดเนสกว่าเดิมนะครับคือช่องว่างมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยมันจะดูเล็กแบบเนี้ยแต่มันก็ถือว่ายัง โอเคอยู่นะ แล้วก็ใช้บล็อก อันนี้นะครับเป็นบล็อกเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นบล็อก คล้ายๆว่าทำสแลบเอาเป็นบล็อกไม้ดำนะครับ ทำเป็นบล็อกไม้ดำทั้งพื้นทั้งกำแพงทางนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับตรงวาง ทุบดินนะครับทุบทุบดินแล้วก็วางเป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย โอเคครับทุกคนทำแบบนี้ ชั้นล่างเสร็จแล้วนะครับเหลือชั้นบนเอ้ยชั้นล่างยังเหลือพื้น โอเคเราจะทำพื้นกันก่อนนะครับ โอเคทุกคน เราก็จะวางเป็นพื้นไม้ดำนะครับไม่ไม่ใช่เอาเป็นไม้ขาว เป็นไม้ขาวนะครับ โอเคทุกคน โอเคทุกคน ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปก็เพราะอินกับหนังอยู่ <laughs> ไปดูซีรีส์มานะ โคตรฟินเลย <laughs> ไปดูซีรีส์มาทุกคน ที่มันเป็นคนพูดอีสานในแอปอะไรนี่แหละ แล้วก็เติมไปแบบเป็นยกๆเลย <laughs> เติมเป็นยกๆปักเลย นี่ครับ ข้างล่างข้างบนเลยนะครับ ทำพื้นข้างล่างข้างบน ไอ้ตรงนี้ขุดออกนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วางไว้นะครับ วางไว้ นี่ครับ โอเค แล้วเราก็ต้องย่อ เพราะการทำมันไม่ได้ทำ นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยทุบแป๊บนึง โอเค ทุบปั๊บปั๊บนะ ง่ายขึ้นนะ สวยกว่าบ้านเรานิดนึง <laughs> นี่นะครับ นี่ด้วยครับ วิธีทำ ใครใครคนอีสานกดหนึ่งครับ ผมคนอีสานเนาะ อยู่บ้านนอกอะ่ะ ก็อยู่แถวหนองบัว บ้านนอกจัดเลย หนองบัวน่ะ ใครรู้จักใครอยู่หนองบัวกดหนึ่งครับ โอ้ยเสียงรถมันดังจังวะ แล้วก็วางกำแพงนะครับ เป็นกำแพงนี้ บล็อกคอส เขาเรียกบล็อกคอสใช่ไหม บล็อกคอสเหรอเนาะ เออเนาะ บล็อกคอสแล้วนอน ว่าไม่บล็อกคอสกับบ่บ่รู้เลยจะเป็นบล็อกอย่าง บล็อกคอสไป จริงๆผมเป็นคนกรุงเทพนะครับ แต่ผมมาอยู่ อยู่บ้าน อยู่หนองบัวลำพูนะครับ ก็ ต้องมาพูดอีสานตามหนองบัวลำพูเหรอแล้ว จริงๆเขาให้พูดภาษากลางสเลยอยากพูดภาษาเอาสิไอยพูดภาษาอันนี้เองนะ ภาษาอีสานเฮ้ยสเลยอยากพูดเอง นี่นะครับ ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็มาใส่ประตูนะครับ ปั๊บเขาให้ ตัวข้างหน้านี่ทำเป็นพื้นอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะนี่แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็เอาดินมาเดี๋ยว บล็อกดินอยู่ไหนวะ บล็อกดินอยู่ไหนวะทุกคน หาบล็อกดินไม่เจอ ตอนนี้บล็อกดิน แล้วก็ไปเอาไปอยู่เขตอาวุธ แล้วก็ไปเอานี้มาไปเสียม นี่นะครับเขาเรียกเสียม นี่แบบนี้แหละครับท่านผู้ชม แล้วก็ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้วางเป็น นี่ใบพวกใบแบบนี้ นี่ แล้วก็วางแอ่งน้ำตรงนี้ โอเค วางเป็นแอ่งน้ำตรงนี้นะครับ ถังน้ำไหนวะ ทุกคนถังน้ำอยู่ไหนวะ อืม ถังน้ำถังน้ำอ๋อ นี่ถังน้ำ เอาวางเป็นปลานะครับ อันนี้แล้วกัน วางเป็นปลานี้แล้วกัน นี่น่ารัก น้องน่ารักมากเลยอะ อ้ายแล้วมันจะลงน้ำทำไมเนี่ยน้องอยู่ข้างในน้ำเนี่ย ไปน้องปลาอะไรอะ เออผมมีเอออันนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือ Minecraft อะอะไรวะเนี่ยอ๋อก็ตกใจว่าอะไร วิธีเราต้องติดไฟก่อน ไฟยังไงก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปครับทุกคน <laughs> มันคราฟง่ายเวลา เวลาอยู่ในเอาชีวิตรอดมันคราฟง่ายนะ มันก็จะติดชินไปเรื่อยๆครับทุกคนทำให้ชินไปเรื่อยๆแหละครับ มันไม่มีทางที่เราจะไปใช้บล็อกอื่นได้หรอก นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคน ง่ายสวยมากมากเลย ไฟมันจะออกสว่างสว่างสวยงามนะครับ ไฟแบบนี้ ปิดแล้วไม่ใช่เหรอวะ ปิดแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ ยัง ขอโทษครับ ยังไม่ปิด เมื่อกี้ยังไม่ปิด ขอโทษครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นไฟลอยฟ้านี่จะเป็นอะไรที่ฮามากเลยเนี่ย ตัวนี้ก็ติดไฟกันสักหน่อยสิ อันนี้หน้าบ้านไม่ได้ทำนะครับ ทำแค่เป็นแค่โมเดลไว้เฉย เราต้องสร้างไว้นะครับ อันนี้คือเราจะทำเป็น เป็น อี พี อี พี ไปเรื่อยๆนะครับ การสอนสร้างใครขอมาก็ทำ เชื่อไหม ใครขอมาก็ทำ ไม่มี อี พี หรอก ใครขอมาก็ทำครับ เพราะช่องผมก็เพิ่งเปิดใหม่ ก็มีแค่ผู้ติดตามแค่คนเดียวเอง เดี๋ยวจะฉลองคนนึงนะครับ ฉลองคนที่หนึ่งนะ ขอบคุณครับ คนที่ติดตาม ใครที่ไว้ใจและติดตามมาก็ขอบคุณครับ แต่จะชวนเพื่อนมาอีกก็ก็จะเป็นอะไรที่บุญตามาก ขอโทษครับ แต่ถ้าไม่ไม่ชวนเพื่อนก็ไม่เป็นไร ไม่ว่าไม่ว่า เออ ตรงนี้ใครจะติดเป็นกำแพงแบบเออ สร้างเป็นบล็อกไหมเออ ไม่จะทำก็ได้นะครับ ทำตรงนี้ก็น่าสนใจนะ นี่ทำนี้ นี่วางนี้เลย นี่โคตรเจ๋ง ไม่มีไม่มีใครเคยทำ ก็ก็นี่แหละคนแรก แล้วก็มีคนทำตาม เชื่อผมสิ เสร็จแล้วครับทุกคน บ้านเป็นบ้านโมเดิร์น บ้านโมเดิร์นนะครับ อืม เป็นบ้านโมเดิร์นขนาดเล็ก เดี๋ยวนะ โอเคทุกคนได้เสร็จแล้ว โอเคครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือบ้านแบบมีแอ่งน้ำคือบ้านแบบโมเดิร์นแบบ วี ไอ พี เดี๋ยวคนละเรื่อง ผมจะสอนตกแต่งข้างในบ้านนะครับเดี๋ยวเขาจะตกแต่งยังไงผมก็ขอเวลาไปตกแต่งแป๊บนึงนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นี่นะครับทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อคนดูเลยเนี่ย ดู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  นี่รีโมทกล่องทีวี อันนี้ก็ทีวีโอเค มีทีวีนะครับ ทุกอย่างทำเพื่อคนดูหมดเลย จะบอกให้ ตรงนี้เดี๋ยวสอนทำนะครับ ตรงนี้น่าเดี๋ยวสอนทำ โอเค แล้วก็นี่ชั้นบนกล่องสีฟ้าที่นอนสีฟ้าด้วย ระบบเปิดปิดแบบ นี้เห็นไหมมันก็จะอันนี้เป็นคอม ก็เข้าใจว่ามันจะดูเอ้ยหายไปหมดเลย เข้าใจว่ามันดูกองแกงนะแต่ก็โอเคทำพอได้อะ อันนี้เออคอมอันนี้ก็คอมนะครับ มันอาจจะดูกล้องแกงแต่ก็โอเคดี เออว่าเรื่องห้องน้ำกับห้องนอนไม่เป็นไรนะครับแล้วห้องครัวอะไรพวกนี้คนสามารถไปตกแต่งตามใจคุณได้คือผมไม่ได้ทำห้องครัวห้องครัวอะไรนะครับ เพราะห้องเพราะบ้านแบบพื้นที่ประหยัดก็วางห้องครัวกับโต๊ะคราฟอะไรตรงนี้ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้โต๊ะคราฟอันนี้โต๊ะ ครัวเนี่ยอืม อืมเห็นไหม ทำได้เหมือนกันดูหนังอยู่สมมติว่าดูหนังอยู่อู้อู้แล้วก็เดินลงไปง่ำแล้วก็กลับมาดู ฉลาด บ้านในฝัน <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทำ บ้านแสนสุข บ้านโมเดิร์นนะครับที่น้องมีคนนึงขอมาผมก็ตั้งใจทำมากเลยนะครับ ผมก็เลยตั้งใจทำเนาะ มันเป็นบ้านอะไรที่โมเดิร์นแบบน่ารักมากโอเคทุกคน วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับและเรื่องของ ของอะไรวะ <laughs> อ่าเรื่องของการทำการทำเอาชีวิตรอดหุบในหุบเขา อี พี ต่อไปเดี๋ยวจะมาอธิบายให้นะครับเพราะมันก็ save หาย save มันหายแล้วก็ ก็ต้องหาแล้วก็ต้องทำ save ใหม่เนาะ เพราะเครื่องมันเครื่องมันล้างเองไหมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำได้ยังไง อืม save นี้อาจจะหายไปด้วยนะเพราะผมเข้าเกมใหม่ทีไร save มันจะหายไปทุกทีเลยไม่เป็นไรนะครับทุกคน save หายก็ไม่เป็นไร พอดีขึ้นหน่อยอะเนาะ โอเคทุกคนวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่นะครับ